ยิ้มค่ะ
และนักร้องที่หล่อยิ้มปากกว้างและหล่อที่สุดในเมืองไทยนี่มีอยู่คนเดียวด้วย
ใครคะ
ใครล่ะคะ
คุณปีเตอร์คอปไดเรนเดอร์ครับ
พบกันเลยค่ะ
พบกันเลยครับ สวัสดีครับโอ้
เอาพี่ไก่ตั้งค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการดาวล้านดวงในค่ำคืนนี้ครับ
อ่าใช่ครับ
ได้ยินไหมคะว่าเราบรรยายสรรพคุณน้องปี
ผู้ที่
ใช่
เตอร์
เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ
ตรงไหมคะ
ผมรู้สึก
มีอันไหนที่ไม่ตรงบ้าง
รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่บอกว่าผมหล่อมาก
แหมถ้าดิฉันไม่ใส่ชุดราตรีนี่ฉันจะตีเข่าให้ดูเลย
เห็นไหมครับรอยยิ้มเหมือนโจ๊กเกอร์นะแต่น่ารัก่คือแบบ
เอ อ
ยังไงครับ
เห็นเขาทักว่าเอ่อยิ้มสยามครับ
ฮะ
โอ้โห
สยาม
ยิ้มสยามนะครับ
น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ Amazing Thailand
ใช่ดูลักษณะยิ้มสิคะเนี่ย
อ่า
แต่ที่เราเห็นในสปอตโฆษณาเนี่ยเขาผ่านเครื่องแอนิเมชันแต่สำหรับน้องปีเตอร์ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเลยนะคะเห็นไหมดูดูยิ้มดูยิ้มอีกสักครั้งนี่ค่ะดูสิคะเห็นไหมดูใน
ใช่ครับ
เออ
ในโทรทัศน์ คุณรู้เชื่อไหมที่เรายืนอยู่สามคนเนี่ย
ค่ะ
เรายิ้มทั้งสามยังสู้เขายิ้มแล้วกว้างไม่ได้เลย เชื่อป่ะเชื่อไหม
ต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์
อ่า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะวัดให้ดู
ฮะ
ดิฉันเตรียมเครื่องมือย่า
พี่ต้องมุมปากมุมปาก
มุมปากแล้วค
ตีโค้งหุน่อย
ณหนุ่มดู
สิบสิบเซน
ไม่ถึงแปดเซนกัน ยิ้มสยามจริงๆครับตรงนี้
ครับ
แหมไม่ใช่แค่ยิ้มสยามยิ้มสดชื่นสดใสเท่านั้นนะคะวันนี้
ครับ ค่ะไม่ได้มาแต่รอยยิ้มในวันนี้ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้น้องปีเตอร์มีอะไรมาให้อีกคะ
อ่ามีหลายๆอย่างครับ
แต่ว่าช่วงนี้มีเพลง
เพลงอะไรคะ
อ่าในอัลบั้มชุดนี้
ครับผม
เตรียมมาเพลงอะไรคะ
เพลงชายคนหนึ่งครับ
ชายคนหนึ่งฟังแล้วชวนฝันมาก
โอ้โห
ใช่ครับ
นี
คุณจะฝันอ่ยู่ตลอดนะคะเราไปฟังกันดีกว่าไหมคะเพลงชายคนหนึ่งคุณดู
ค่ะจากน้องปีเตอร์ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงชื่อของน้องปีเตอร์คอปไดเรนดัลเนี่ยนะคะ หลายๆท่านก็คงรู้จักกันดีแล้วค่ะ ว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ในวงการเพลงของเมืองไทยเรา เมื่อสักครู่ก็ได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะคะ ดิฉันเชื่อว่าคงมีความรู้สึกเหมือนกันระหว่างดิฉันกับคุณผู้ชมค่ะว่าปีเตอร์เป็นนักร้องน้องใหม่ที่มีเสียงร้องในระดับคุณภาพคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนมีฝีมือจะได้เป็นนักร้องเสมอไปต้องมีโอกาสด้วย แล้วก็ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเป็นนักร้องเลยใช่ไหมคะตอนแรกๆเป็นนายแบบก่อน
ใช่ครับ ใช้เวลานานครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เข้ามาในวงการนี่มีมีน้าของเตอร์
ค่ะ
รู้จักกับบกที่หนังสือเลยพาไปแนะนำรู้จัก ทางทางหนังสือนี้ก็ถ่ายรูป test ไว้ พอผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาเรียกไป
ไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ <laughs>
อาทิตย์หนึ่งรอถ่ายแบบตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ครับผม ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
แสดงว่า สิบเจ็ด ถ่ายภาพนิ่งก่อนใช่ไหมคะเป็นเป็น
ครับผม
เป็นงานถ่ายแบบหนังสือนะคะ
เป็น ครับผม
หลังจากนั้นก็มีถ่ายโฆษณาด้วยใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็มีถ่ายโฆษณาชิ้นแรกนี่ก็เป็นโฆษณา Fresh and Dry
ค่ะ
ที่เพลงประกอบ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอ่า
นี่ ร้องเองเปล่า
ไม่ครับพี่ป๊อต Modern Dog ร้องครับ
อ๋อค่ะ หลังจากนั้นก็มีมาอีกใช่ไหมคะ
<laughs> หลังจากนั้นก็มีมาอีกครับมี ใกล้ชิด Excel
เห็นรอยยิ้มใช่ไหมคะ เห็นรอยยิ้มในโฆษณายาสีฟัน
<laughs>
เอาละเราลองไปดูผลงานรวมๆของน้องปีเตอร์ที่ผ่านมาดูค่ะ
ครับผม ว้าว <laughs> ภาพ นี่
อันนี้ก็ คือ Fresh and Dry นะคะ
Fresh and Dry
ห่างกับครูที่ถ่ายแบบเยอะไหมคะ
ฮะ
เวลาค่ะระยะเวลา
อ๋อไม่ครับอันนี้คือถ่ายแบบไปด้วยครับ
ช่วงปีเดียวกัน
ตอนตอนนี้อายุสิบเก้า
เป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษ
ให้เธอน่ารักน้อยกว่านี้ หรือให้ผมกล้ามากกว่านี้ดีเนาะ
ใกล้แค่ไหนก็มั่นใจในฟันขาวสดชื่น
นี่ โฆษณายาสีฟันของคุณซินดี้นะคะ
ใหม่โคลซัพ
นั่นคุณซินดี้เป็นนางงามหรือยัง
อ่า <laughs> ยังครับยังครับ
แล้วตอนนั้นน้องคาเรนที่ถ่ายโฆษณาด้วยกันเล่นหนังหรือยังคะ
ตอนนั้น ยังครับ
โอ้โห มีแววนะคะเนี่ย
<laughs>
ทุกคนที่ทำงานด้วยเข้าวงการหมดเลย เป็นนายแบบเสร็จแล้วก็มาร้องเพลง ถามจริงๆนะ
ใช่ครับ
เคยใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินไหมคะ
จริงๆแล้วใจชอบอยู่แล้วครับใจชอบร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับเล่นกีตาร์เล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เดนมาร์กเนี่ยโอกาสที่จะได้เป็นศิลปินนี่มันเล็กมากครับเพราะวงการวงการบันเทิงจะเล็กมากวงการเพลงนี่ก็ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่
อืม วงการเพลงเล็กมาก
ก็
หมายถึงว่ามีคนฟังเพลงน้อยเหรอคะ
ใช่ครับ หมายถึงทุกคนฟังเพลงครับแต่ว่าคนที่ ออกเทปที่เดนมาร์กนี่จะน้อย น้อยคนครับ
แต่เห็นที่บ้านบอกว่าในบรรดาพี่น้องในบ้านเนี่ย น้องต้าเป็นคนเดียวที่ร้องเพลงไม่เพี้ยน
<laughs>
ทำนองเมโลดี้ชัดเจน
คุณพ่อคุณคุณพ่อก็บอกงั้นนะครับตอนตอนเด็กๆก็ชมเนี่ยเต้ยเป็นคนเดียวที่ร้องไม่เพี้ยนแต่จริงๆแล้วก็ ส่วนตัวเต้ยนี่ก็คิดว่าทั้งพี่สาวและน้องชายนี่ก็ร้องเพลงดีเหมือนกันครับ
แล้วมีร้องเพลงรวมที่บ้านมีไหมคะ อย่างเวลาวันเกิด
มีครับจะมี ช่วงวันเกิดด้วยครับ
ค่ะ
แต่จะมีช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะจะร้องเพลงค่อนข้างเยอะครับ เพลงคริสต์มาสมีหลายเพลงส่วนมากจะเป็นเพลงของเดนมาร์กเลยครับ
อืมภาษาเดนิชใช่ไหมคะอ๋อละค่ะ
ครับผม
พูดแบบนี้ วันนี้ต้องขอฟังนิดนึง อยากฟังไหมคะ เพลงอะไรดีฮะ ในในในบรรดาคริสต์มาสทั้งหลาย
จะมีเพลงหนึ่งที่เนื้อเพลงเป็นภาษาเดนมาร์ก
ค่ะ
แต่ว่าทำนองนี้จะเป็นของ Silent Night
Silent Night
ครับผม
เป็นภาษาเดนิชใช่ไหมคะเอาเราฟังสดๆจากน้องปีเตอร์เลยค่ะ
ครับผม Glæde jul, dejlige jul, engle daler ned i skjul. ประมาณนี้ครับ
โอ้นิดเดียวเอง เพลงนี้แน่นอนเลยที่ทำให้คุณพ่อเห็นแววว่าเออร้องไม่เพี้ยนนะถ้าเทียบกับคนในบ้านเนี่ย เขาต้องร้องกันเป็นหมู่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ใช่
หัดร้องเพลงภาษาเดนิสก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกครึ่งน้องปีเตอร์ก็หัดร้องเพลงไทยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพลงไทยเพลงแรกเลยที่ร้องได้นี่เพลงอะไรคะ
เพลงแรกนี่เอ่อของนกแลครับ
นกแลเหรอ
ครับผม <laughs> เพลงจำชื่อไม่ได้ครับ
ร้องเพลงอะไรคะ จำเนื้อได้ไหมคะ
<laughs> ก็มันก็จะประมาณ เราจำเพลงนี้ได้เพราะมันเป็นมันมีเนื้อเพลงภาษาอังกฤษด้วยไงครับ
อ๋อเหรอคะ
แล้วภาษาอังกฤษนี่จะจำได้ แต่เนื้อเพลงภาษาไทยจะจำไม่ได้ <laughs> เอ่อ
ร้องไงคะ
Welcome to Thailand we are the land of smile
เนี่ย
<laughs>
นี่นกแลเนี่ยเขาจะต้องมีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์มีกระทืบขาใช่ไหมเออ
มีด้วยเหรอครับ ไม่ทราบครับเพราะเตอร์นี่ก็ มีแต่เทปครับ ไม่เคยเห็นตัวจริง ไม่เคยเห็นในโทรทัศน์อะไร
อ๋อเหรอคะ
คุณแม่ซื้อเทปกลับไปที่เดนมาร์กด้วยไงครับ
อ๋อ
ก็เลยเปิดฟังแล้วก็เพลงนี้มันก็สนุกดี
ก็คือร้องตามเออร้องตามเทปไปใช่ไหมคะแต่เห็นหน้าปกนกแลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เห็นครับ
เขาจะเป็นชาวเขาน่ารักน่ารักนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหนๆน้องปีเตอร์ก็เคยหัดร้องเพลงจากศิลปินนกแลนะคะวันนี้ขอให้เตอร์แปลงโฉมเป็นนกแลจูเนียร์นิดนึงค่ะ
นี่
เย้ <laughs> ขอดูหน้าหน่อยสิว่าเป็นนกแลแล้วเป็นยังไง สักนิดนึงอันนี้ด้านหลังนี่ด้านหลัง
อันไหน อันนี้ข้างหน้านะครับนี่ด้านหลัง โอเค
นี่ด้านหลัง
โอเค โอเค อ้าว Welcome to Thailand we are the land of smile
พี่ว่าปีนี้ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะคะ
อืม
อาเทปนี้ส่งไปเดนมาร์กได้เลยนะ
โอเค
คนเดนมาร์กชอบมาเที่ยวเมืองไทยมะ
<laughs> ชอบครับ ชอบครับ
นอกจากร้องเพลงได้แล้วเนี่ยนะคะเคยฝึกฝนอะไรเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านนี้บ้างคะ
ก็ หลายๆอย่างนะครับ
มีอะไรบ้าง
ก็มีหลายอย่างมีเอ่อเล่นดนตรี มีเต้นมีอะไรเงี้ยครับ
เล่นดนตรีเล่นเครื่องดนตรีอะไรคะ
ครับผม กีตาร์ครับ จริงๆแล้วดนตรีที่ถนัดที่สุดจะเป็นกีตาร์ครับ
เป็นกีตาร์นะคะ
ครับผม
เล่นกีตาร์แล้วก็มีเต้นด้วย
เต้น เคยเคยเรียนเต้นนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วก็ชอบชอบเต้น เอ่อแล้วก็มีช่วงหนึ่งเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเอ่อที่เดนมาร์กจะมีจะมีเอ่อวิธีการเต้นที่เขาเรียกเรียกว่า Electric Boogie
Electric Boogie
ครับผมแล้วมีเต้นแบบว่าเหมือนกับเกาะกระจกอยู่อะไรเงี้ย
ทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย จินตนาการเอา
<laughs> ทำไม่เป็นครับทำไม่เป็นต้องให้ต้องให้เพื่อนๆที่เดนมาร์กทำ
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เต้นแล้ว
ก็เต้นแต่เต้น อย่างนี้ <laughs>
นอกจากเล่นดนตรีใช่ไหมคะแล้วเต้นแล้วเนี่ยทราบว่ายังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการแต่งเพลง แล้วปีเตอร์แต่งเพลงได้ด้วยเหรอคะ
อืมก็มีมีบ้างครับมีบ้าง
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนหลังจากเล่นเริ่มเล่นกีตาร์ครับเริ่มเล่นกีเล่น เริ่มเล่นกีตาร์ตอนอายุประมาณสัก สิบหกขวบครับ
ค่ะ
สิบหกอ่าแล้วก็พอเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ เบื่อเล่นเพลงซ้ำๆแบบว่าในหนังสือที่มีอยู่อะไรเงี้ยครับก็ จับเล่นคอร์ดไปเรื่อยๆพอเล่นไปเรื่อยๆก็ฮัมไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นเพลงขึ้นมา
จดเลยไหมคะ
ก็จดครับจดคอร์ดอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนหลังก็ พอมีพอมีทำนองแล้วก็มาเขียนเนื้อเพลง ก็เลยแต่งมาแต่งมาประมาณสักหกเจ็ดแปดเพลงประมาณนี้ครับ
เป็นภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ครับผมก็เอามาใช้เพลงหนึ่งในอัลบั้มด้วยชื่อ
ชื่อ
An Angel in My Life
นี่
อืม
นี่คือเพลงเพลงแรกที่ปีเตอร์แต่งและสามารถเอ่อเอามาใส่อยู่ในอัลบั้มและให้ประชาชนได้ฟังนะคะ
ครับผมรู้สึกจะเป็นเพลงที่ประมาณเพลงที่ห้าที่เตอร์แต่งเพลงนี้
แล้วมีเพลงที่ เพลงที่ห้าที่แต่งเอาละค่ะเล่นกีตาร์ก็ได้แต่งเพลงก็ได้
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้คงต้องขอฟังนิดนึงนะคะ เอาละน้องหล่อเอากีตาร์มานี่ เดี๋ยวมาฟังปีเตอร์กันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเพลงในอัลบั้มก่อนดีกว่านะคะ
เพลงในอัลบั้มนะครับอืม You're so beautiful it hurts to me it's just like a curse 'Cause every time I see you smile, I don't wanna wait for a while to make you mine. <laughs> เอา เป็น
เป็น sample นิดหน่อย
สั้นๆนะครับครับผม sample นิดหน่อย
เดี๋ยวนะคะเพลงนี้คือเพลงที่แต่งไว้แล้ว
ใช่ครับเพลงนี้ที่เอามาเพลงนี้แต่งมาหลายปีแล้วครับประมาณ
กี่ปีแล้วนะคะ
อืม ประมาณ สี่สี่ห้าปีครับ
นึกถึงใครเหรอถึงแต่งเพลง
มันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของของเพื่อนเตอร์ครับเป็นเพื่อนซีเลยแล้วก็
ค่ะ
เรียนอยู่ห้องเดียวกันห้องเรียนใช่ไหมครับ <coughs> แล้วเขาก็จะ เล่าให้เตอร์ฟังเนี่ยเขาไปเจอแฟนใหม่ไงเขาจะเล่าให้เตอร์ฟังทุกวันว่าแฟนเขาน่ารักขนาดไหนแล้วเขาจะใช้ใช้คำว่าเหมือนกับ มีความสุขมากๆเหมือนกับขึ้นสวรรค์เหมือนกับมีนางฟ้าเข้ามาในชีวิตเขาอะไรเงี้ย
การที่ได้เจอผู้หญิงคนนั้น
ใช่
โอ้โห
<laughs> แล้วตอนหลังเตอร์ก็แบบนั่งเล่นเพลงอะไรอย่างนี้เล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็มาเองครับเขียนแล้วก็เขียนเนื้อเพลงเอาไปเล่นให้เพื่อนฟังนี่ มีแต่งเพลงนึงให้ฟังอะไรเงี้ยเล่นใหญ่เลยร้องเพลงร้องได้ประมาณครึ่งท่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดต่อเรื่องแฟนเขา
โอ้โห เอ๊ะแปลกๆนะคะ แต่งเพลงพูดถึงผู้หญิงแต่เป็นแฟนคนอื่น
ก็ จริงๆแล้วเตอร์ชอบชอบเอาแบบว่า เรื่องของชาวบ้านเขา
เขาเรียกว่าเก็บข้อมูล <laughs> เก็บข้อมูลมาใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็เอามาเขียนเป็นเนื้อเพลง
ก็แบบว่าตกแต่งนิดหน่อยนะครับ
อืม
เล็กน้อย
ก็เรียกว่าเป็นสีสันที่ทำให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวขอเวลาพักตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาจะมาถามน้องเตอร์ต่อว่าต้องทำอะไรขนาดไหนกว่าจะได้เป็นปีเตอร์ที่ตามหาเจ้าทุยได้นะคะสักครู่เดียวค่ะ คืนแห่งดาวคืนนี้เรากำลังนั่งคุยอยู่กับน้องปีเตอร์คอปไดเรนดัลนะคะศิลปินน้องใหม่ล่าสุดในวงการคนเราเนี่ยนะคะเวลาทำงานเนี่ยทุกอาชีพจะต้องมีมีฝีมือคือมีความสามารถในวิชาชีพที่ตัวเองทำอยู่
ใช่ครับ
และก็ต้องมีโอกาสเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยนะภาษาจีนค่ะเข้าใจไหมเข้าใจนะคะน้องปีเตอร์ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเจอโอกาสในการได้เป็นศิลปิน
ใช่ครับ ครับผม ก็ นานนะครับโอกาส test เสียงนี่มันก็มาง่ายครับแต่ว่าโอกาสที่จะได้ทำอัลบั้มจริงๆนี่จะมันยากครับ
มันยาก
ครับผม
เจออะไรเข้าล่ะคะถึงได้รู้สึกว่ามันยาก
มันยากเพราะหลายๆอย่างนะครับก็อย่างเช่นตอนตอน test เสียงนี่ก็ไป test เสียงของค่ายกริสก่อนนะครับพอ test นี่ ก็จริงๆแล้วก็ผ่านนะครับแต่แบบว่าพอผ่านปุ๊บนี่กริสก็ปิดตัวไป
พอเขารับเราปุ๊บ บริษัทก็เจ๊งเลยค่ะ ก็ลอยแพสิคะเป็นไททานิกลอยแพอยู่ในน้ำใช่ไหม
ประมาณนั้นนะครับกลายเป็นเลโอนาร์โดเลย
นี่
โทษโทษทีครับโทษทีครับเลโอนาเตอร์
นี่ ประมาณนั้นความรู้สึกตอนแรกที่บอกว่าโอเคเราผ่านแล้วเรา test ผ่านแล้วเตรียมตัวเป็นศิลปินเลยป่ะฮะ
ผ่านแล้วก็โอ้โห ก็ ดีใจมากเลยครับคือหมายถึงว่าเราเราภูมิใจที่ เราเรา test เสียงใช่ไหมครับเราแบบว่าเราทำเต็มที่แล้วก็ คนฟังยอมรับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมคือแบบเราผ่านอะไรเงี้ยเป็นการ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับสอบอะไรเงี้ยครับ
คนในบริษัทนั้นยอมรับเราผ่าน
สอบผ่าน
step ที่หนึ่งแล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ ปิดตัวไป
พอบริษัทปิดตัวทุกอย่างก็ล้มหมดเลยนะคะ
<laughs> ก็ใช่ครับคือก็ต้องเริ่มใหม่ครับ
รู้สึกยังไงคะว่าโอ๊ยเรามาจนถึงขั้นเตรียมจะออกเทปแล้วต้องมา test เสียงกันใหม่หมด
ก็ มันก็แบบ ยังไง
เบื่อมะรู้สึกเซ็งๆมะ
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อย <laughs> ว่า อะไรเงี้ยเราเพิ่งผ่านมาแล้วต้องทำใหม่เหรออะไรเงี้ยครับ ก็แบบ แต่ก็ ไม่ได้พยายามพยายามไม่ได้พยายามจะไม่คิดมากอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าคิดมากเดี๋ยวมันจะแบบ ยิ่งดาวไปใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็พยายามแบบว่าเออ ต้องแบบ optimistic อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ไป test ใหม่ เรียนเพิ่มเติมเล็กน้อยพี่เต๋าก็แบบจะสอนไปเรื่อยๆ แล้วก็ test ใหม่
แล้วก็
แล้วก็ผ่าน
นี่
แอบรอบที่สอง
จากวันแรกเลยนะคะวันแรกที่มีคนบอกว่าจะพาเราไปเทสเสียงเป็นนักร้อง
<laughs> ครับผม
จนกระทั่งเขาตอบรับจนกระทั่งบริษัทเขาเลิกไปจนกระทั่งมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ที่แกรมมี่เนี่ยใช้เวลาตรงนั้นเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ครับผม นานครับ เพราะว่าตั้งแต่
ถึงปีไหมคะ
ตั้งแต่พี่แอร์พี่แอร์บอกว่า จะพาไป test เสียงนี้ ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่เมืองไทยถาวรนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมาถ่ายแบบตอนอายุประมาณสิบแปดนะครับ
ค่ะ
สิบแปด แล้วก็มา test เสียงที่กรีซอีกทีตอนอายุประมาณสิบเก้า
ปีหนึ่งแล้วนะ
มา test ใหม่ของแกรมมี่ ประมาณ ประมาณ ยี่สิบอะไรเงี้ยครับ
สองปี
ครับผม
เรียกว่าสองปีที่แบบว่าเหมือนกับความเป็นนักร้องอยู่แค่เอื้อมแล้วมันก็หายไป <laughs> ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ก็จะ ช่วงนั้นก็จะเน้นเน้นไปทางทางการถ่ายแบบอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันทราบมาคือน้องปีเตอร์จะต้องฝึกในเรื่องของการใช้ภาษาไทย
ใช่ครับ
สำหรับการเตรียมตัวเป็นนักร้องเพลงไทย
ใช่ครับ
นะคะ
ฝึกหลายหลายอย่างครับ เยอะมาก
ค่ะจริงๆแล้วน้องปีเตอร์เป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กนะคะ
ใช่ครับ
การเป็นลูกครึ่งถ้าพูดภาษาไทยไม่ชัดเนี่ยก็มีเยอะอะซึ่งคนไทยก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายทำไมต้องฝึกกับการใช้ภาษา
ผมพูดไทยได้นิดหน่อย
ทำนองนั้น
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
แล้วทำไมต้องฝึกภาษาไทยมากเลยล่ะคะ
คุณตานี่คุณตานี่เป็น สมัยหนุ่มๆก็เป็นครูนะครับ ครูสอนภาษาไทยอะไรเงี้ยครับ สอนคุณแม่ด้วยเวลาคุณแม่ตอนคุณแม่เด็กๆนี่ก็จะสอนแบบว่าต้องพูดให้ชัด ต้องเขียนให้สวยๆต้องแบบว่าอะไรเงี้ยคือแบบว่า จะแบบ strict เรื่องนี้ครับ คุณแม่ก็คง strict ตามด้วย <laughs> มาสอนเตอร์ให้ เวลาพูดภาษาไทยต้องพยายามพูดชัดๆ
แล้วพูดภาษาอังกฤษเหรอคะ
ภาษาอังกฤษก็ต้องชัดด้วย คือแต่ละภาษานี่เราพูดภาษาอะไรเราก็ต้องพยายามพูดให้มันชัดด้วย มันก็ มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ถูกต้องไงครับ
ไม่ว่าจะใช้ภาษาอะไรก็ขอให้ใช้ภาษานั้นให้ดีที่สุดเท่าที่ต้นแบบเขาเคยทำเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเยี่ยมมากค่ะ
<laughs>
อ้าวจริงๆ อยากให้วัยรุ่นไทยคิดอย่างนี้ จะได้พูดไทยให้ชัดๆกันทุกคนนะคะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
<laughs> น้องปีเตอร์มีเทคนิคในการฝึกภาษาค่ะ จะฝึกอ่านภาษาไทยให้เก่งนี่ทำยังไงคะ
<laughs> ตอนมาอยู่เมืองไทยถาวรเมื่อสามปีที่แล้วนี่ ยังอ่านภาษาไทยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้เลย
แต่พูดได้ไม่นานแล้วใช่ไหมคะ
พูดได้นิดหน่อย
เหรอคะจะอ่านไม่ออกเลยนะคะ
อ่านไม่ได้เลย
ฝึกอ่านยังไงคะ
<laughs> ตอนมาถึงเมืองไทยนี่ก็ซื้อเพจเครื่องหนึ่งสั่งไว้เลย <laughs> ข้อความห้ามขึ้นเป็นภาษาอังกฤษ
อื
<laughs> ต้องขึ้นเป็นภาษาไทยเพราะไม่งั้น
ม
รู้ตัวครับว่าถ้ามันขึ้นเป็นภาษาอังกฤษได้นี่คือจะไม่มีวัน เรียนภาษาไทย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็เวลาข้อความมานี่ก็แบบอ่านไม่ออกบ้างถามคนข้างๆว่าพี่ครับนี่เขียนว่าอะไร
อ๋อ
<laughs> เวลาตอนนั้นก็ยังไม่ได้ซื้อรถตอนนั้นยังนั่งแท็กซี่อยู่ก็
ค่ะ
ตอนนั่งแท็กซี่รถติดอย่างเงี้ยนั่งอ่านป้ายไปเรื่อยๆทำฟันอะไร
ป้ายคัทเอาท์ตามถนนเนี่ยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็ฝึกด้วยการดูด้วยการบังคับตัวเองไปเรื่อยๆใช่ไหมคะงั้นทดสอบหน่อยค่ะว่าภาษาไทยไปถึงไหนแล้วนะคะเรามีแบบฝึกหัดให้ค่ะ
ใช่ครับ <laughs>
แบบฝึกหัดของเรานี่ก็จำลองมาจาก
รู้สึก รู้สึกตู้นี้จะมีของเยอะ
มีทุกอย่างค่ะจำลองมาจากสิ่งที่น้องเตอร์พบเห็นในชีวิตประจำวันถ้าเรานั่งรถไปตามถนนเราก็จะเห็นภาษาไทยอยู่ตามกระจกรถต่างๆนะคะ
อืม ครับผม
ท้ายสิบล้ออารมณ์นั้นน่ะแอนแอน
อืม
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
รถคันนี้ เมียเมียผ่อนให้ <laughs> รถคันนี้เมียผ่อนให้
เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ
<laughs> เข้าใจครับ
อ่าล่ะแผ่นที่สองค่ะ
เอ่อ อะไรครับ
อะไรคะค่อยๆทีละตัว พอพึ่ง
ตัวตัวนี้ตัวนี้คือ
ออ่างค่ะ
ออ่าง ผัน ผะผะเผา
คำไหนอ่านไม่ออกคะ อ่า
<laughs>
โพสท่าเลยนะ
แล้วเจอกัน
อ่าแล้วเจอกันแต่อันนี้
อ่า อันนี้คำไม่คุ้นเคยครับ
คำไม่คุ้นเคยหรือคำไม่ทราบความหมาย
ไม่ทราบความหมายครับ
ไม่ทราบความหมายแล้วอ่านออกได้ไงฮะ
ก็อ่านไม่ออกนะครับ
อ่าน <laughs> งั้นก็ผ่านไปแล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
อ่าแล้วคำนี้ล่ะคะต้องอ่านออกแน่เลย
รักคนปากกว้าง
เก่งค่ะเก่งภาษาไทยใช้ได้เลย อ่านได้แล้วเขียนได้บ้างไหมคะ
เขียนเขียนไม่ได้ครับ
เขียนภาษาไทยไม่ได้เลยเหรอฮะ
เขีเขียนได้บ้างครับ
ค่ะ
แต่คำไม่ค่อยเพราะครับ
อ๋อ แล้วเขียนชื่อตัวเองล่ะ
ชื่อตัวเองพอได้ครับแต่ว่าอย่าเลยดีกว่าครับ
พอได้ ไม่เป็นไรดูนิดนึง
เพราะว่า
ดูนิดนึง
ลายมือไม่ค่อยสวยครับ
ขอดูนิดเดียวค่ะ ขอดูลายมือปีเตอร์เขียนชื่อตัวเองค่ะ เดี๋ยวมาดูลายมือค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มเล็กลงนะคะ ต่อต่อให้จบต่อให้จบชื่อนามสกุล
อ่าเอาแค่นี้พอดีกว่า
ปีเตอร์เดียวเลยเหรอฮะ
ปีเตอร์ครับ
ลายมือปีเตอร์ค่ะ ใช้ได้เลยล่ะ
ก็จะแบบลายมือแบบเด็กๆหน่อยครับ
แค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะ เรียนภาษาไทยตอนอนุบาลแล้วก็ฝึกอีกนิดหน่อย
ยังไม่เก่งครับยังไม่เก่งยังไม่เก่ง
ยังไม่เก่งก็ต้องฝึกอีก
เดี๋ยวอีกหน่อยจะดีขึ้นครับ
ใช้เวลาอีกนานไหมคะ
ก็ต้องมีคนสอน
อ้อนจังเลยนะ แล้วคนที่จะมาสอนต้องเป็นคนแบบไหนอะ
คนที่สอนเก่ง
รูปร่างหน้าตา
แล้วแต่ครับ
ตาเหล่อย่างเงี้ยได้ไหม ก็น้องบอกแล้วแต่อะ
จริงๆแล้วคนเราเนี่ยความสวยมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายความสวยนี่มันอยู่ข้างใน
นี่
ใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วนิสัยนิสัยต้องแบบไหน
นิสัยแบบ คนที่ลักษณะคล้ายๆเตอร์แบบสนุกเฮฮาร่าเริงลุยๆ เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
น่ารักด้วย
นี่ นะผู้หญิงที่สนุกเฮฮาร่าเริงแล้วก็คล้ายๆเตอร์ใช่ไหมคะแล้วก็น่ารักสวยด้วยล่ะ แล้วก็เป็นนางแบบด้วย ได้ไหมฮะอย่างนั้น
ก็ สวยด้วยเป็นนางแบบด้วย
อ้าว
ก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ตกลงมีหรือยังเนี่ยฮะ
มันยังไม่มีครับ
ไม่จริงนะ
เตอร์หาอยู่ครับ
เหรอคะ
เมียเตอร์อยู่ไหน
ไปนู่นตลอดกลับมาถามเรื่องงานเพลงอีกนิดหนึ่งนะคะใช้เวลาสี่ปีกว่าจะมีผลงานเพลงออกมาเป็นของตัวเองนะคะ
ครับผม ครับผม
จนถึงวันที่อัลบั้มของปีเตอร์เนี่ยวางแผงเทปวันนั้นเนี่ยวินาทีนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงคะ
ครับผม ดีใจครับดีใจแบบอธิบายไม่ถูกจะแบบดีใจมากๆเหมือนตอนเด็กๆแล้วได้ลูกหมามาแล้วแบบอย่างเงี้ย
แล้วบอก แล้วบอกใครล่ะคะ บอกใครล่ะ
ไม่ไม่ได้บอกใครครับทุกคนรู้อยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้แบบระบายความรู้สึกของเราหรือว่า อวดใครไหมคะว่าเอ้ยเราทำได้แล้ว
อ่าไม่ครับ <laughs> กลับถึงบ้านแล้วก็น็อกเลย
แล้วคุณพ่อล่ะคะอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
คุณพ่อคุณแม่อยู่อยู่เดนมาร์กครับผม
บอกท่านยังไงล่ะคะ
คุณแม่ได้ฟังก่อนครับน้าอ้อมส่งเทปและซีดีไปให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ก็ให้คุณพ่อฟัง
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ฟังเพลงของลูกชายแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วคุณพ่อซึ่งครั้งหนึ่งเคยบอกว่าน้องเตอร์เป็นคนที่ร้องเพลงได้ดีเนี่ยพอลูกได้เป็นนักร้อง <laughs> คุณพ่อจะมีความรู้สึกยังไงกับลูกชายคนนี้ลองไปฟังดูค่ะ
Peter, well done. Always knew you could make it. I think he has a good voice. And the uh, first time I discovered he can sing is when he went to kindergarten in Bangkok. It was um, when he was about five years old. And he came back one day singing completely clear, very clear and nice. So I discovered he can sing at that time. I think his voice is, is different from most Thais. It's more deep. But uh, otherwise he sounds exactly as if he's uh, singing in English or in Danish. He doesn't change his voice. It's the same voice, but I think it sounds good. Has a good sound to it. Musical sound. Yeah, it could be fun one day to go on stage with Peter. Yeah, singing a bit, jamming a little. Yeah, it could be fun at a concert. Sure.
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อน่ารักมากเลยมีทำท่านี้ด้วย ที่บ้านนี่เชียร์กันอย่างนี้หมดเลยสิคะ
ครับผม
ค่ะพอได้เป็นศิลปินแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องมีการออกคอนเสิร์ตแล้วก็พบปะกับแฟนเพลงอยู่เสมอ
ใช่ครับ
สาวๆรุมกันตรึมเลยไหมคะ
ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ
ไปไหน <laughs> เวลาไปไหนนี่จะมีคนมามุงมาลุมล้อมเยอะๆนี่รู้สึกยังไงฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าแบบ เรามีเรามีผลงานออกมา เสนอใช่ไหมครับแล้วก็ ทุกคนชอบอะไรเงี้ยครับจะมีคนชอบเยอะมาก ก็แบบดีใจจะเป็นกำลังใจที่ดีมาก เพราะช่วงช่วงแบบหลังๆนี้อะไรเงี้ยจะแบบ มีงานทุกวันทุกวันจะเหนื่อยอะไรเงี้ยครับเหนื่อยเหนื่อยมากอะไรเงี้ยถ้าไม่มีกำลังใจนี่ก็คงจะแบบ <laughs> แต่ว่า เดี๋ยวนี้ไปไหนไปไหนแล้วก็จะมีจะมี เพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยมาตลอดเวลาให้กำลังใจ
อืมค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นขวัญใจของน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะคะมาจนถึงขณะนี้น้องปีเตอร์คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ
ก็ ในจุดหนึ่งครับ ในจุดหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้ ได้ออกเทป ที่ดีมากคือความคิดของเต้นะครับแต่คิดว่าดีมาก โชคดีมากที่ได้พี่โอมเป็นโปรดิวเซอร์พี่โอมชาตรีคงสุวรรณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับพี่โอม
<laughs> ท่าเยอะจริง
<laughs> ก็คือแบบว่า ผลงานเพลงที่ออกมากับอัลบั้มนี้ก็ ภูมิใจมากๆเลยครับ คนชอบเยอะมาก ก็ประสบความสำเร็จในจุดหนึ่ง <coughs> แต่ว่า เดี๋ยวต้องมีอีก
ชุดสอง
ก็อาจจะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชุดนี้จบก่อน
เดี๋ยวต้องมีอีกเป็นความใฝ่ฝัน
แล้วก็ แล้วก็ได้แล้วก็ได้นอนหลับสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวมาลุยต่อ
แล้วเดี๋ยวจะแต่งเพลงอีกไหมคะ
<laughs> ก็ คงจะแต่งไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้มีมีคิวที่จะแต่งเพลงให้ใครไหมคะ
แต่เดี๋ยวต้องเอา <laughs> ก็เคยคุยไว้กับ พี่ๆวงไฟครับพี่แจ็คครับพี่แจ็ควงไฟที่กีตาร์เมื่อกี้ครับก็
อ๋อต้องขอขอบคุณด้วยนะคะให้กีตาร์ยืม
ของพี่แจ็คครับ ขอบคุณครับพี่แจ็ค <laughs>
จะแต่งเพลงให้คุณแจ็ควงฟลายแล้วคะ
คือเคยคุยกันเล่นๆว่าแบบพี่แจ็คอยากให้ลองลองให้เตอร์ลองแต่งเพลงสักเพลงหนึ่งให้เอ่อให้กับพี่ๆเขาครับให้กับวงฟลายแล้วก็เออโอเคโอเคอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็มีเพลงอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับพี่แจ็คเดี๋ยวลองลองค้นดูแล้วเดี๋ยวลองเอามาให้พี่แจ็คดูก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ไม่แน่นะคะในอัลบั้มชุดต่อไปของวงฟลายก็อาจจะมีคุณปีเตอร์เป็นคนแต่งเพลงให้ด้วยก็ได้นะคะ
ก็ไม่แน่ อาจจะนะครับอาจจะ
มา ค่ะมาถึงช่วงนี้เนี่ยนะคะอยากให้ปีเตอร์ลองบอกแฟนๆที่ดูรายการดาวล้านดวงอยู่สิคะว่า ถ้าเขาเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันฝันเอาไว้ว่าอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่อยากจะทำนั่นทำนี่แล้ววันนี้ยังทำไม่ได้เขาควรจะฝันต่อหรือเขาควรจะทำอะไรต่อไปฮะ
อืม อ่า คือ คือถ้า เราชอบจริงๆเนี่ยใจรักจริงๆเนี่ย เราชอบที่จะทำอย่างนี้ แต่ว่า ยังไม่ถึงเวลาของเรา เราก็พยายามต่อ
ค่ะถ้าเราคงมุ่งมั่นต่อความสำเร็จก็คงจะมาถึงได้ความฝันก็จะเป็นความจริงได้นะคะเหมือนกับสี่ปีที่เหมือนกับว่าต้องรอคอยกันนานพอสมควรนะคะ
ใช่ครับ มันก็ ไม่มีอะไรที่มาง่ายๆครับเราก็ต้อง เราก็ต้องพยายามครับ
ค่ะ
ทำดีที่สุดที่เราทำได้
ค่ะถ้าทำแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราหวังเหมือนที่ปีเตอร์ได้ใช่ไหมคะ
เรายิ่งทุ่มเทเราก็ยิ่งได้เยอะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณปีเตอร์คอปไดเรนเดอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ